ซูเปอร์แมนลาออก
ต้นกล้าหลบก่อนลูก
ตกออกได้ครับ
หลบก่อนเอาขวัญข้าวตั้งใจหน่อยถอยไปหน่อยลูกถอยไปหน่อยมันใกล้ไป
ขาวน้อยๆ เตรียมรอเป็นพวงมาลัย ลูกไปทุ่ง นอนใจ
ร้องดีๆขวัญข้าวมาใกล้ๆตั้งใจร้องหน่อยตั้งใจร้อง
แท้จริงกว่าใคร เราด้วยใจละเลิกสนได้ว่า โลกจากขา ตั้งอยู่ตา บูชา หาน้ำนมแม่ เจ็บตรงเนี้ย
เอาเดี๋ยวทาให้เอาลองให้จบก่อนนะเร็ว
โอ้ย กบกบไม่ได้เลย
เฮ้ยดีๆดี
นี่นี่มันเป็นผ้าหนูกบกบไม่ได้นะ
ที่
ดีขี้ขาวน้อยๆเตรียมรอเป็นพวงมาลัย
ๆเอาหันมาดี
รอในใจ ก็
ๆดีๆสิ
เหรอโอ้
รักของ
แท้จริงกว่าใคร ละเลิกสติวา ลูกแต่ขา ตั้งจุดตา ผู้ชาย โอ้แม่
ทำไมหันหลังให้กล้องล่ะเออ
โอ้อีอะอีโออะ อีก็บอกบอก อีอีก็บอก